คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน อย่าได้ชื่อปัญญาอ่อน เทศกาลกรุงเทพกลางแปลงกลับมาแล้ว หลายท่านน่าจะรู้ และบางท่านก็น่าจะได้ไปนั่งดูมาแล้ว เพราะเทศกาลได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลา ประเดิมด้วยภาพยนตร์เรื่องทรชนคนสวยที่มิตรชัยบัญชาได้แสดงไว้เมื่อปี 2510 และตลอด 5 สุดสัปดาห์ที่เหลือทางกรุงเทพมหานคร สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย หอภาพยนตร์องค์การมหาชน และสมาคมหนังกลางแปลงแห่งประเทศไทย ได้มีกำหนดการไว้ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป มีการเสวนาพิเศษ พูดคุยกับผู้กำกับและนักแสดง มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง และเวลา 19 นาฬิกาเริ่มฉายหนัง ตามสถานที่ดังนี้ ลานคนเมือง วันที่ 14 ตุลาคม เรื่อง 14 ตุลาสงครามประชาชน ปี 2544 15 ตุลาคม เรื่ององค์บาก ปี 2546 ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง วันที่ 20 ตุลาคม เรื่องโกขับ เกมล้มโต๊ะ ปี 2544 21 ตุลาคม เรื่องนักเตะเซี่ยวลิมยี่ 2544 พิเศษ ภาคสดโดยนักพากย์ต้นตำรับ วันที่ 22 ตุลาคม ฉายเรื่องกังฟูแพนด้า ปี 2558 พิเศษในระบบ 3 มิติ สวนลุมพินี วันที่ 27 ตุลาคม เรื่องรัก 7 ปี ดี 7 หน ปี 2555 28 ตุลาคม ร่างทรง ปี 2564 29 ตุลาคม หอแต๋วแตกแหกกระเจิงภาค 2 ปี 2558 ปะปาแม้นสี 3 พฤศจิกายน เรื่องโฟโตกราฟ 2562 4 พฤศจิกายน เทพธิดาบาร์ 21 ปี 2521 5 พฤศจิกายน เรื่องตลก 69 ปี 2542 ดาดฟ้าลาซาน วันที่ 10 พฤศจิกายน เรื่อง Lost in Blue ปี 2559 11 พฤศจิกายน Concrete Cloud ปี 2557 และวันที่ 12 พฤศจิกายน เรื่อง Close ปี 2565 นอกจากนี้ยังมีการฉายหนังสั้นนักศึกษา และหนังสั้นจากโครงการ Today at Apple ที่ทางกทมจัดอบรม ร่วมกับสมาคมผู้กำกับเปิดหัวในทุกครั้ง ครับ ก็บอกกล่าวให้รู้ไว้ เผื่อว่างไม่รู้จะไปไหน ก็ไปนั่งดูหนังกลางแปลง อย่างน้อยๆ ก็พอจะได้กลิ่นอายอดีตอยู่บ้าง ซึ่งนี่ถือเป็นผลงานที่ท่านผู้ว่าชัชชาติแสนจะเป็นปลื้ม แต่ก็น่าจะปลื้มน้อยกว่านายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ที่แม้จะมีนักวิชาการและคณาจารย์เศรษฐศาสตร์ได้เห็นพ้องต้องการเป็นร้อย ลงชื่อเรียกร้อง ให้รัฐบาลถอยนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เพราะหวั่นประเทศจะชิบหาย กระนั้นคุณเศรษฐาก็ยังยืนยันหนักแน่น มีประชาชนหลายพื้นที่แสดงเจตจำนงว่าอยากได้มาก ตนก็ดีใจ เพราะตลอดเวลา 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีนักวิชาการหลายท่านไม่เห็นด้วย เรียกร้องให้ยกเลิกโครงการ ตนยืนยันตั้งแต่เข้ามาเป็นนายก รัฐบาลและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ได้รับฟังปัญหา ข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำทั้งหลายจากทุกหน่วยงาน รวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย เราน้อมรับไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงแต่งเติมให้ทุกอย่างดูดีขึ้น แต่ไม่มีการยกเลิก ยืนยันว่าโครงการเงินดิจิทัลไม่ใช่โครงการหาเสียง ไม่ใช่โครงการที่มาโปรยเงินให้ประชาชนเลือกตั้งให้เรากลับมาใหม่ แต่เป็นโครงการที่เราตระหนักดีถึงความจำเป็นและความต้องการของประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม เมื่อยืนยันเสียงแข็ง ไม่มีการยกเลิกอย่างนี้แล้ว ก็คงยากที่จะใครจะขวางได้ แต่ถึงอย่างไรก็อยากเตือนคุณเศรษฐา อย่ามั่นใจหรือมุทะลุเกินไปนัก จิ้งจกทักยังต้องฟัง แล้วนี่เหล่ากูรู คณาจารย์เศรษฐศาสตร์ทัก จะไม่คิดหาทางออกทางลงให้ตัวเองเชียวหรือ จะเอาชนะค้าคานด้วยเดิมพันของประเทศไปทำไม เอาละ ไม่ฟังเสียงนักวิจารณ์ ก็ควรที่จะย้อนฟังคำพูดของคนคนนี้ กู้เงินเอาไปแจก ผมว่าปัญญาอ่อน ถ้ามีปัญญาเขาไม่แจก เขาใช้เงินไปสร้างเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจแข็งแรง จำได้ไหม นายทักษิณชินวัตร คนที่คุณเศรษฐาเพิ่งจะยกยอปอปั้นว่า เป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล วางโครงสร้างสนามบินสุวรรณภูมินั่นไงล่ะ ผมน่ะไม่ดูถูกดูแคลนหรอกนะ ว่าการกู้มาแจกปัญญาอ่อน เพราะบางครั้งโดยวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจจำเป็นที่รัฐบาลต้องทำอย่างนั้น แต่กับสภาพที่เป็นอยู่ในขณะนี้อยากให้คุณเศรษฐาได้ฉุกคิด หรือเชื่อคนมีวิสัยทัศน์กว้างไกลไว้หน่อยก็ดี เพื่อที่จะได้ไม่ปัญญาอ่อน คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันสตอแมน